ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันในช่อง T Investment อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาพบกันในหัวข้อเรื่องสรุป Opportunity Day ของบริษัทศรีตรังโกลฟส์ ประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับ เมื่อวันที่ 8 มีนาคม พุทธศักราช 2564 นะครับ ถ้าใครอยากชมคลิปเต็มๆนะครับ ผู้บริหารมา Opportunity Day วันที่ 8 มีนาคม 2564 นะครับ สามารถรับชมได้ใน YouTube ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ หรือสแกน QR Code ทางด้านขวามือได้เลยครับ ครับ ประเด็นแรกที่เราจะมาอัปเดตกันนะครับ ทางผู้บริหารทางของศรีตรังโกลฟส์แล้วก็ท็อปโกลฟส์นะครับ ผู้จัดจำหน่ายถุงมือรายใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับ ได้ออกมาให้มุมมองนะครับว่าราคาขายเฉลี่ย ASP ในไตรมาส 1 ปี 64 นะครับ จะเติบโตขึ้นประมาณ 20% ครับ จากไตรมาส 4 ของปี 63 นะครับ ซึ่งทางท็อปโกลฟส์และศรีตรังโกลฟส์มุมมองในมุมมองเดียวกันนะครับ ครับ แล้วก็กำลังการผลิตณสิ้นปี 63 ของบริษัทศรีตรังโกลฟส์นะครับ อยู่ที่ประมาณ 32,000 ล้านชิ้นนะครับ จาก 3 โรงงาน ที่มีกำลังการผลิตอยู่นะครับ ทั้งสุราษฎร์ หาดใหญ่ และก็ตรังนะครับ ครับ แล้วก็ในปีนี้นะครับ ทางศรีตรังโกลฟส์มีแผนที่จะขยายกำลังการผลิตเพิ่มอีกประมาณ 4,000 ล้านชิ้นนะครับ โดยมาจาก 4 โรงงานที่จะเปิดขึ้นในทุกไตรมาสในปีนี้นะครับ ตั้งแต่สุราษฎร์ 2 สุราษฎร์ 3 สะเดา แล้วก็ตรัง 3 นะครับ แต่สุราษฎร์ 2 ขอมาร์กไว้นิดนึงครับ เนื่องจากเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ครับ ผู้บริหารให้มุมมองว่าจะกลับมารันได้ในประมาณมิถุนา 2564 นะครับ ซึ่งเป็นไตรมาส 2 นะครับ ครับ แล้วก็โรงงานต่างๆเนี่ยจะได้ BOI กันทั้งหมดนะครับ แต่ โรงงาน สะเดาแล้วก็อันวาพาราวูดนะครับ อยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับเขตเศรษฐกิจพิเศษจะได้ รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีนะครับ เป็นระยะเวลา 8 ปี และเมื่อครบ 8 ปีแล้ว จะจ่ายภาษีแค่ 50% ไปอีก 5 ปีนะครับ รวมเป็นได้สิทธิประโยชน์ทางภาษีจาก BOI 13 ปีนะครับ โรงงานที่อยู่นอกเขตก็ได้ประมาณ 5 ปีกันนะครับ ก็ตามภาพที่เห็นเลยครับ ครับ กลับมาว่ากันต่อนะครับ เรื่องผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ ถุงมือยางธรรมชาติชนิดไม่มีโปรตีนนะครับ ซึ่งเป็นงานวิจัยของ STA ร่วมกับ STGT นะครับ ในการผลิต พัฒนาผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นี้ขึ้นมาครับ ปัจจุบันถุงมือ มีทั้งหมด 3 ชนิดนะครับ ก็คือถุงมือยางสังเคราะห์ ถุงมือยางธรรมชาติแบบมีแป้งและก็แบบไม่มีแป้งนะครับ ราคาของผลิตภัณฑ์ใหม่เนี่ยจะอยู่ระหว่างถุงมือยางธรรมชาติชนิดไม่มีแป้งนะครับ แล้วก็ถุงมือยางสังเคราะห์นะครับ อยู่ระหว่าง 320 ถึง 620 บาทนะครับ ราคาจะอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็เรื่อง ผลิตภัณฑ์ใหม่เนี่ยจะทำให้การ ใช้น้ำยางธรรมชาติเนี่ยเพิ่มมีปริมาณเพิ่มขึ้น บริษัทก็จะได้สิทธิประโยชน์เรื่องดอกเบี้ยเงินกู้จากกยท.ด้วยครับที่มาช่วยอุดหนุนนะครับ แล้วก็ประเด็นเรื่องไฟไหม้นะครับสุราษฎร์2เนี่ยจะกลับมารันได้ประมาณปี 64 นะครับ มูลค่าความเสียหายในไฟไหม้ครั้งนั้นนะครับ ก็ประมาณ 50-100 ล้านบาท Impact ที่เกิดขึ้นกับกำลังการผลิตนะครับ ก็อยู่แค่ประมาณ200 ล้านชิ้นนะครับ ซึ่งเทียบกับกำลังการผลิต 32,000 ล้านชิ้นนะครับ ก็ประมาณ 0.5-0.6% เองนะครับ แล้วก็ปัญหาการขาดแคลนตู้คอนเทนเนอร์นะครับ จะสังเกตว่าปี 63 เนี่ยยังมีสินค้าคงเหลืออยู่อีกประมาณ 3,000 ล้าน ซึ่งบริษัทถ้าสามารถแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ในไตรมาส 1 ในไตรมาส 2 3,000 ล้านตรงนี้ จะเข้ามารับรู้ในไตรมาส 1 หรือไตรมาส 2 ของปี 64 นะครับ ครับและการเข้าเทรดตลาดสิงคโปร์นะครับ บริษัทมีเป้าหมายที่จะเข้าเทรดตลาดสิงคโปร์ไป เมษายน 2564 นะครับ หรืออย่างช้าพฤษภาคม 2564 นะครับ แล้วก็การที่บริษัทซื้อ PSE เข้ามาเนี่ยทำไมบริษัทถึงซื้อบริษัท PSE มาจาก FTA นะครับ เนื่องจากงานส่วนใหญ่เนี่ยถูกป้อนโดย STGT ทำให้ STGT เนี่ยซื้อกิจการมาจาก FTA เพื่อความคล่องตัวในการบริหารงาน เพราะมีรายได้ 5-10% จาก FTA เท่านั้นครับ นี่ครับมูลค่าที่ซื้อ PSE มา 1,120 ล้านบาท งานทั้งหมดถูกป้อนโดย STGT นะครับ ซึ่ง กำไรในแต่ละปีตั้งแต่ปี 2021 ถึง 2025 เนี่ยจะตกประมาณ 200 ล้านบาท ซึ่งการคืนทุนของที่ซื้อ PSE เข้ามาเนี่ยน่าจะประมาณ 5 ปีครับ ถึงจะคืนทุน หลังจากนั้นก็จะเป็นกำไรแล้วนะครับที่ซื้อมา อันนี้จะเป็นโครงการต่างๆนะครับที่ STGT จ้าง PSE ในการขึ้นโรงงานถุงมือยางนะครับ ครับเป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง T Investment ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ